สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการที่จะพาคุณสู่โลกอีกใบในมุมมองที่แตกต่าง FM 100 Voice of Soul สดับรับฟังเสียงจากจิตวิญญาณ ครับดำเนินรายการโดยผม Tanawut r ช่วยครับ ท่านผู้ฟังครับ นานเท่าไหร่แล้ว ที่คุณไม่ได้ฟังเสียงจากตัวเอง เด็กน้อยในวัยหนุ่มผู้เคยเปล่งเสียงเรียกร้องบางอย่าง จากจิตวิญญาณความคิด โลกปัจจุบันทำทุกท่านละเลยความฝัน จุดมุ่งหมายที่เคยมี พาทุกคนออกสู่โลกแห่งการแข่งขัน ทุนนิยม พาหนุ่มสาวออกจากชนบท ใช่ครับ เราก้าวสู่สังคมสมัยใหม่ ด้วยความมุ่งหมายที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีตามที่สังคมแนะนำนำเสนอเรา ว่าการมีชีวิตที่ดีต้องมั่งมีด้วยเงินทองบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน เราละทิ้งความฝันในวัยเยาว์ เพื่อก้าวสู่ชีวิตในอีกช่วงวัยอย่างเต็มรูปแบบราวกับว่าเราละทิ้งสิ่งภาพฝันวัยเยาว์ แน่นอนครับทุกคนเคยมีความใฝ่ฝัน ฝันว่าอยากเป็นนักดนตรีเป็นศิลปินเป็นช่างภาพเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นพยาบาลก็ตามแต่ครับ ครั้นเรามาพบกับความจริง ว่าชีวิตของเรามันไม่ได้ง่าย เราหันหลังให้สิ่งเหล่านั้น ก้มหน้ารับชะตากรรมแล้วเก็บความฝันไว้ในกล่อง ซุกมันไว้จนเราอาจหลงลืม วันนี้ผมอยากชวนทุกท่าน กลับไปลองย้อนหาความฝันในครั้งก่อนครับ ลองถามตัวเองกันดูนะครับ ว่าเราเคยฝันถึงสิ่งใด เราอาจเคยผิดหวัง ถึงสิ่งที่ฝันไว้แต่แน่นอนครับมันทำให้เราเติบโต และเรียนรู้การมีอยู่ของตัวเราที่ต้องแบกรับภาระความคาดหวัง ความใฝ่ฝันนั้นมาจากตัวเราเองหรือมีคนสร้างให้เราแต่ท้ายที่สุด เราอาจตั้งคำถามว่า ถ้ายอดเขาคือความสำเร็จ แล้วทุกคนจำเป็นต้องปีนป่ายขึ้นยอดเขาหรือไม่ถ้าความสุขของคนเราต่างกัน อาจเป็นคำตอบได้ว่าท้ายที่สุดจุดที่เรายืน คือสมดุลระหว่างชีวิตจริงๆระหว่างความจริงและความใฝ่ฝันใช่ครับเป็นจุดที่เราเลือกเองลองรับฟังบทเพลงนี้ดูนะครับ เป็นเพลงที่ผมเลือกมา อยากจะเปิดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ ชื่อเพลงนะครับชายสามคนนะฮะซึ่งขับร้องโดย คุณบอย Imagine นะฮะ
ภูผาสีเทายอดสูงชัน มีเรื่องมีราวกล่าวขาน ทิวทัศน์ปลายดอยช่างสวยงาม ยามตะวันโผล่ขึ้นจากแผ่นพื้น ชายสามคนมองไม่เหมือนกัน ชายคนแรกเพียงมองแค่ยอดผาแต่ไม่คิดจะปีนไม่ได้คิดจะเพียรจะเดิน ก็ยังต้องปีนไปก็ยังต้องฝืนเดิน เมื่อดอกไม้บนทางเบื้องล่างยังงามฉันก็แค่อยากจะอยู่ตรงนี้ก็ยังต้องฝืนเดินก็ยังต้องฝืนทน ด้วยเหตุผลคนมีเหตุผลคนมีจะพอ
ไม่คิดจะเพียงแค่มอง ชายสองลองเดินขึ้นยอดผาไม้ไปชมดอกไม้พนาแดนไกลที่ใจใฝ่ฝัน แต่เมื่อเลี้ยวไปมองรอบกายทิวไม้เรียงรายตามข้างทางดอกไม้ลำธารช่างสวยงามจึงหยุดเดินชมหมู่ไม้ปลายทางว่าสวยงามที่ใครว่าสวยกว่าก็คงไม่สวยไม่งามกว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็เลยไม่ไป ต่อก็เลยจะขอหยุด ด้วยเหตุผลคนมีเหตุผลคนมีจะพอ
ชายสามเดินตามที่ตั้งใจ ขวากน้ำเรียงรายไม่อาจขวางเศษหินดินทรายระหว่างทางไม่อาจจะหยุดใจเดิน ชายสามจึงเดินถึงยอดผา มองกวาดสายตาไปแสนไกล มองเห็นมุมมองที่ต่างไป พื้นดินกว้างใหญ่เพียงนี้และมองเห็นผู้หนึ่งจนถึงผู้ หนึ่งตระหง่านสูงทะยานกว่าที่เรายืนอยู่เดิม ก็เลยต้องไป ต่อก็เลยไม่ขอหยุด ด้วยเหตุผลคนมีเหตุผลคนมีไม่เคย จะพอ